นี่ก็คือร้านเต้าหู้ทอดที่ขายดีมากๆนะครับ มีคนต่อคิวยาวมาก
อันนี้เป็นเต้าหู้เลยนะครับ
เต้าหู้เค้กคัสตาร์ดค่ะกรอบข้างนอกข้างในนุ่มค่ะ
อืม
เป็น signature ของทางโรงงานนะคะ
และนี่ก็เป็นเต้าหู้เนื้อเค้กนะครับ ข้างในมันจะมีความเป็นคัสตาร์ดมากๆเลยครับ
นี่น้ำจิ้มของเราเป็นแบบไหนครับพี่
เป็นน้ำจิ้มบ๊วยน้ำตาลโตนดนะคะ
แบบนี้เท่าไหร่ครับ
แบบที่60 บาทค่ะชุดรวม
ชุดรวมนะ
เป็นเนื้อนุ่มกับเนื้อเค้กนะคะ
เนี่ยครับทุกคนลองดูสิคิวยาวมาก นอกจากนี้ทางร้านยังมีปอเปี๊ยะทอดเผือกทอดแล้วก็ข้าวโพดทอดด้วยครับ
ค่ะ
แค่ฟังเสียงดูก็รู้แล้วนะครับว่ากรอบอร่อยแน่นอน
ค่ะ น้องวันนี้ทานสี
ตัวน้ำจิ้มก็จะมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ แล้วเขาก็จะโรยถั่วให้เราด้วย
ติดต้นตำรับได้ยังคะ
อันนี้ก็เป็นเต้าหู้มาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะห่อใบตองกันมาแบบนี้เลย
อันนี้เต้าหู้ของเราเป็นสูตร homemade ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสูตรสืบทอดมากี่ปีแล้วครับ
สูตรตั้งแต่อากงอะจ้ะ80 ปี
อันนี้เราก็ทำใหม่ๆวันต่อวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่
และอันนี้ก็เป็นข้าวโพดทอดนะครับ ซึ่งเป็นเมนูขายดีของทางร้านเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าทอดแทบไม่ทันเลยครับ น้ำเต้าหู้ก็มีขายด้วยนะครับ เป็นสูตรเข้มข้นขวดละ 25 บาท ทางร้านเขาก็มีเต้าหู้ขายด้วยนะครับ เผื่อเราอยากจะไปทอดเองก็ได้ หรือว่าจะซื้อสำเร็จรูปที่เขาทอดให้แล้วก็ได้ที่หน้าร้านเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นราคานะครับตามที่เห็นเลย และตอนนี้นะครับเฮงเฮงเต้าหู้นะครับก็มาออกบูธตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากให้มาลองจริงๆเลยที่ Central Rama 9 ชั้น B หน้า B2S นะครับ ใครที่มาต้องได้ลองนะครับ เชื่อผมอร่อยมาก